โอเคมาดูข่าวของเมสซี่เจหรือว่าชนาธิปของเรานะฮะพอดี ผมไปเจอข่าวใน BBC ข่าวของ ประเทศอังกฤษนะฮะเกี่ยวกับ ผู้เล่นนะครับหรือว่านักเตะ ที่ 50 นักเตะที่มีโอกาสที่จะย้าย ในการเล่นฟุตบอล นะฮะทั่วโลกและนะครับมี 50 นักเตะที่สามารถเป็นไปได้ที่จะย้าย ในเดือน January ในเดือนมกราคมปีหน้านะครับ ชนาธิป สงกราสินหรือว่าเมสซี่เจนะฮะ21 ปีมิดฟิลด์นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ BC Tero อย่างที่รู้กันแล้วล่ะนะครับในนี้เขาบอกว่า known as Messi J by fans in Thailand for his small stature and skills. The youngster has been in perfect form this year, leading Thailand to the Asian title to in and a 12-year wait for major international silverware. A longer shot, but the club in Europe are waking up to this young talent นะครับเขาบอกว่า ตามรายงานจากสื่อดังของประเทศอังกฤษก็คือว่า เขียนประมาณว่าเขาคือนักเตะที่รู้จักในนามของเมสซี่เจ ของแฟนบอลไทย ด้วยรูปร่างที่เล็กและมีทักษะที่ยอดเยี่ยมเป็นดาวรุ่งที่ฟอร์มการเล่นสุดเพอร์เฟกต์ในปีนี้ เป็นผู้นำทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนหลังจากรอคอยมานานกว่า 12 ปีได้สำเร็จ และหลายทีมในยุโรปกำลังจับตามองนักเตะเปี่ยมพรสวรรค์รายนี้ซึ่งเป็นข่าวที่น่า ยินดีทีเดียวเลยนะครับ โอเค ขอให้ เป็นกำลังใจให้อีกคนนะครับสวัสดีครับ